ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา นำเสนอเครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ชื่อว่า Super Fog หรือว่า Speed Fog ที่ใช้กันในท้องตลาดนะครับครับผมก็ ทั้ง Super Fog แล้วก็ Speed Fog เลยนะครับก็นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเรานี่เองครับ ครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับก็ เป็นเครื่องที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับโดยที่ทางที่ใช้เยอะที่สุดก็จะเป็นทางด้านท้องถิ่นนะครับเพราะตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มีราคาที่ไม่แพงแล้วก็สามารถ พ่นกำจัดแมลงรวมถึงกำจัดเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ครับก็มาดูถึงตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็ กลไกของมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่ น้ำยากำจัดแมลงครับตรงนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำมัน ตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วเปิดวิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่เติมน้ำมันแล้วก็เติม น้ำยาผสมกับดีเซลตอนพ่นเราก็เปิดวาล์วนี้ครับในการพ่นปึ๊บ ครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เราก็จะปั๊มก่อนครับปั๊มประมาณ5ทีฮะเครื่องก็จะติด พอเครื่องติดเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเปิดวาล์วน้ำยาทีหนึ่งปึ๊บ เคมีก็จะไหลออกแล้วก็ทำการเดินพ่นนะฮะ ปึ๊บ ครับเวลาที่น้ำมันใช้ไม่หมดเราก็เปิดตรงนี้ครับหมุนออกมาฮะ หมุนหมุนหมุนน้ำมันก็จะไหลออกมาครับ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ถือว่าเป็นตัวที่เครื่องที่กำจัดแมลง ถือว่าเป็นเครื่องที่อาจจะดีที่สุดเลยนะครับสำหรับในการกำจัดแมลงครับแล้วก็ ซ่อมง่ายฮะแล้วก็ ช่างก็เวลาที่ไปหาช่างแต่ละที่ครับเขาก็สามารถซ่อมได้ครับเพราะว่าตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ใช้กันก็ แพร่หลายอยู่ฮะ ครับ ตัวนี้ก็มีตะแกรงฮะตะแกรงเนี่ยก็จะสามารถกันความร้อนได้ 80% นะฮะตรงนี้ ครับผม ครับ